วิธีการใช้งานตัวนี้นะคะ ก็ใช้ถ่านก้อนเล็กนะคะถ่าน 3A นะคะสองก้อน ใส่ตามขั้วได้เลยค่ะ มันจะมีบวกลบบอกอยู่นะคะ พอใส่ถ่านแล้วก็ลองเช็คชัตเตอร์เช็คแฟลชดูนะคะ ก่อนใส่ฟิล์ม เนี่ยเวลาเปิดเลนส์นะคะ ถ้าเปิดเลนส์เฉยๆแบบไม่ใช้แฟลชก็อยู่ตรงกลางค่ะ ที่จะเป็นรูปเปิดเลนส์เฉยๆอะค่ะ แต่ถ้าเราต้องการใช้แฟลชนะคะ เราต้องหมุนไปตรงแฟลชนะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้าแบบต้องการปิดแฟลชก็หมุนมาตรงกลาง แฟลชก็จะไม่ออกนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะลองขึ้นฟิล์มให้ดูนะคะ เวลาขึ้นฟิล์มก็คือไขลานตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยไปจนสุด มันก็จะยิงชัตเตอร์ได้แหละ ไขไปจนสุดนะคะ แบบพอมันไขต่อไม่ได้เนี่ยคือหมดหนึ่งรอบพอดีนะคะ นี่เวลาเราเปิดแฟลชก็รอมันชาร์จสักครู่ค่ะ มันจะมีไฟแฟลชบอกนะคะ ไฟเขียวๆอ่ะ คือถ้าแฟลชมันชาร์จเต็มอะค่ะ ไฟเขียวๆมันก็จะขึ้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไฟเขียวๆแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะมีเฟรมสองแบบ คือเฟรม standard ก็คือเฟรมทั่วๆไปนะคะ 3:4 กับเฟรมพาโนรามาจะเป็นเฟรมตามยาวแบบนี้ เราสามารถเปลี่ยนขนาดถ่ายได้เลยนะคะ แล้วก็ฟิล์มที่ใช้ก็จะเป็นฟิล์มขนาด 35 มิลลิเมตรหรือที่เรียกว่าฟิล์ม 135 ค่ะ ฟิล์มสี ฟิล์มขาวดำใช้ได้หมดนะคะ แต่ฟิล์มหนังแนะนำเป็นแบบลอกคาร์บอนออกแล้วค่ะ เพราะถ้ามันเคลือบคาร์บอนอยู่แบบกล้องมันอาจจะพังได้นะมันหนาแผ่นฟิล์มมันหนาเกินจะเหมาะกับกล้องที่แบบเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมแบบนี้มากกว่าค่ะ กล้องประเภทนี้ก็ที่ body แบบไม่ได้แบบเป็นเหล็กเป็นอะไรเงี้ย ก็เหมาะกับฟิล์มสีธรรมดานะคะ เวลาใส่ฟิล์มดันอันนี้ขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ฟิล์ม เสร็จแล้วก็ดันกลับลงมาด้วยนะคะ ดันลงมาให้สุดเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ให้สุดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดึงหางฟิล์มนะคะ พาดไปแกนอีกฝั่งหนึ่ง ในแกนฝั่งเนี้ยเราจะเห็นว่ามันจะแบบมีร่องๆเนี่ยค่ะ หมุนหาร่องเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ก็แหย่หางฟิล์มเนี่ยเข้าไปในร่องนะคะ ตรงนี้มันจะมีแบบว่าติ่งอันนี้ออกมานิดนึง ก็เอาติ่งอันนี้เกี่ยวกับร่องฟิล์มไว้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เกี่ยวกับรูร่องแผ่นฟิล์มไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็ลองขึ้นฟิล์มดูค่ะ ว่ามันหลุดไหม ระหว่างกอก็ดูด้วยนะคะ ว่าแบบแกนฝั่งเนี้ยหมุนตามไหม คือถ้าแกนมันหมุนตามอะแสดงว่าแบบเราใส่ฟิล์มเข้าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่หมุนตามนะคะ แต่ก็เมื่อกี้ดูตอนที่เราลองกอดูก็เห็นแล้วค่ะว่าฟิล์มมันไม่ได้หลุดออกจากแกนนี้แสดงว่าแบบเราใส่ฟิล์มเข้าแล้วนะคะ เวลาจะถ่ายก็ขึ้นฟิล์มนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นเลขนับฟิล์มนะคะ จะเริ่มจากตัว S ตัว S คือ start นะคะ เวลาเราแบบ กอฟิล์มขึ้นฟิล์มเรื่อยๆมันก็จะหมุนมาแบบเลข1อะไรนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือรูปที่1นี่รูปที่2เห็นไหมคะ เวลาเราขึ้นฟิล์มอะฝั่งเนี้ยมันจะหมุนตามนะคะ ก็หมายความว่าฟิล์มเรายัง run ปกตินะคะ เวลาขึ้นฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้หมุนตามนะคะ เนี่ยค่ะนี่ก็รูปที่4รูปที่5แล้วนะคะ ขออนุญาตปิดแฟลชนะคะ ระหว่างที่เราใช้งานเราก็แค่ปิดเลนส์ไว้นะคะ มันก็จะกดชัตเตอร์ไม่ลงแล้วนะคะ ป้องกันแบบฟิล์มลั่นนะคะ ตัวนี้เป็นฟิล์ม test นะคะ มีประมาณ10รูป เพื่อ test ให้ดูว่าแบบกอฟิล์มหมดแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ย ตัวนี้ก็จะถ่ายได้สูงสุด36รูปค่ะ เนี่ยพอฟิล์มมันจะหมดนะคะ มันจะขึ้นฟิล์มไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันขึ้นฟิล์มไม่ได้แล้วนะคะ เนี่ย พอถ่ายมาได้แบบ12รูปขึ้นฟิล์มไม่ได้แล้วนะคะ ก็หมายความว่าฟิล์มมันหมดนะคะนี่ม้วนเนี้ยถ่ายได้12รูปเห็นไหมคะ ถ่ายได้12รูป ISO 100นะคะ พอฟิล์มหมดเนี่ยเราไม่ต้องฝืนขึ้นฟิล์มนะคะ เดี๋ยวมันจะขาด แล้วก็กรอฟิล์มกลับได้เลยค่ะ กรอฟิล์มกลับด้วยการกดปุ่มตรงนี้นะคะ ระหว่างถ่ายอย่าเผลอไปกดนะคะ เพราะว่าปุ่มเนี้ยเป็นปุ่มที่เอาไว้ปลดแผ่นฟิล์มออกจากแกนฝั่งนี้นะคะ ถ้าเรากดปุ่มเนี่ย มันจะฟิล์มที่เราใส่ไปมันจะโดนปลดออก แล้วแบบว่าถ้าเรา แบบว่าขึ้นฟิล์มปุ๊บว่าฟิล์มมันจะไม่ run นะคะ เพราะว่าเราปลดฟิล์มออกแล้วนะคะ ดังนั้นระหว่างถ่ายอย่าเผลอไปกดนะคะ กดเฉพาะแบบตอนเราถ่ายเสร็จแล้ว พอกดแล้วก็ปลดฟิล์มออกจากแกนฝั่งนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็กอฟิล์มกลับค่ะ กอตามลูกศรค่ะ มันจะค่อนข้างฝืดนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้ามันเด้งกลับขึ้นมาก็กดกลับเข้าไปใหม่นะคะ ตรงเนี้ย คือถ้าเราไม่กดปุ่มนี้มันจะกอกลับไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ พอเรากอจนเข้าม้วนหมดอะเราจะรู้สึกได้ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะฟรีเลย นี่ค่ะ กอกลับเข้าม้วนหมดแล้ว จากฝืดๆนะคะ ก็เนี่ยได้เลย แล้วก็เอาฟิล์มออกไปล้าง ดึงคันอันนี้ขึ้นค่ะ ดึงที่กอฟิล์มขึ้น แล้วก็เอาฟิล์มออกมาได้ค่ะ ระหว่างถ่ายนะคะ ก็อย่าเผลอไปกดตรงนี้ แล้วก็อย่าเผลอเปิดฝาตรงนี้ออกนะคะ อย่าให้แสงเข้าไปโดนแผ่นฟิล์มเด็ดขาด ถ้าแบบแสงโดนแผ่นฟิล์มปุ๊บรูปจะเสียทันทีนะคะ ดังนั้นก็คือถ่ายให้หมดม้วนก่อน แล้วค่อยกอฟิล์มกลับเข้าม้วนแบบนี้เพื่อป้องกันการโดนแสงค่ะ คือฟิล์มมันไวต่อแสงนะคะ อาจจะเสียไปได้ การเก็บรักษาก็คืออย่าให้อยู่ในที่ร้อนที่ชื้นเกิน แล้วก็เอาถ่านออกด้วยนะคะ ไม่งั้นถ่านมันจะละลาย โดนแผงวงจรต่างๆ แล้วก็กล้องก็จะพังนะคะ